สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้รายการ BARONตะลอนทัวร์นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆไป เที่ยวภาคใต้กันด้วยกันนะฮะ ก็จะเป็นการขับรถ ที่ระยะทางไกลมากที่สุดนะครับ ในทริปไปกลับ กรุงเทพ-สุไหงโกลกครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะเป็นการเดินทางสู่ประตูภาคใต้ก่อนนะครับ ระยะทางประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรครับ โดยใช้รถ HYUNDAI STARIA นะฮะ วันนี้สมาชิกของเราก็จะไปทั้งหมด ห้า คนนะครับ ในการเดินทาง คือรถเนี่ย เราก็ ทำการตรวจสอบมาแล้วนะครับ เช็คสภาพมาแล้ว นะฮะ รถพร้อมนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคนจะพร้อมไหม นี่นะครับ ก็จะมีทั้งหมด ห้า คนนะครับ วันนี้มีใครบ้างเอ่ยที่ไป มีใครบ้างเอ่ย
สุกัสค่ะ
โอ้น้องสุกัสนะครับ อันนี้เป็นหัวหน้าทัวร์ของเรานะครับ นะครับ
แมว
ตานะครับ อ่า น้องสุกัสวันนี้เราจะไปลุยภาคใต้กันใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค อันนี้นะครับเราก็ทำการเซต ค่าของการบริโภคน้ำมันเฉลี่ยนะครับ ทั้งหมดแล้วนะครับ กิโลเมตรนะครับ HYUNDAI STARIA นะครับ มีอัตราการบริโภคน้ำมันเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาติดตาม ตอนนี้เราก็ขับมาถึงแถวแถวชะอำแล้วนะครับ ก็ระยะทางเขาบอกว่าเหลืออีกประมาณ สามร้อยยี่สิบ โลนะครับ ผมว่านะฮะ อีกไม่เกิน สิบ ปีนะครับ ถนนเส้นนี้ต้องขยายขึ้น อีกอย่างน้อยนะฮะ อีกสี่เลน คือไปอีกสองกลับอีกสองนะฮะ ว่ารถนี่ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ขับต่างจังหวัดนี่ก็กลัวเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องความเร็วเกินกำหนดนะครับ นี่เราก็พยายามขับให้มันตรงตามข้อกฎหมายนะครับ พี่เข้ามาอย่างนี้ อันตรายสิ
หกร้อยเมตร เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสี่
เนี่ยครับซ้ายมือครับทางเข้าหาดปึกเตียนครับ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสี่
ตอนนี้เราก็ ขับมานะฮะจะมีป้ายบอกทางซ้ายนะครับปากน้ำปาน ครับ โอ้ตอนนี้ ดูฟ้าแล้ว เมฆมาก้อนใหญ่เลยครับ บรรยากาศเริ่มขมุกขมัวมากขึ้นนะครับ หรือว่า ไต้ฝุ่นโนรู จะตามผมมานี่ครับ ขออย่าเพิ่งฝนตกเลยครับให้ผมถึงที่หมายก่อนนะครับ เพื่อนเขื่อนปราณบุรี ทางเข้า โครงการปราณบุรีอะไรสักอย่างหนึ่งเขื่อนปราณบุรี ตอนนี้เราก็ขับออกจากทับสแกนะครับกำลังจะ เข้าสู่เขตอำเภอบางสะพานนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ฝนตกหนักครับผมช่วงนี้ครับ ประจวบคีรีขันธ์นี่เส้นทางยาวจริงๆครับเพื่อนๆครับ ขับไม่ยากครับ ถนนค่อนข้างที่จะขับง่ายครับไม่ถึงขนาดโหดร้ายอะไรนะครับ เส้นทางเรียบครับ โอเคเดี๋ยวเรามาถ่ายทำอีกทีนะครับตอนที่เลยจาก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้าเขตชุมพรนะครับ ตอนนี้เราก็ขับถึงใกล้ๆศูนย์บริการ ทางแล้วนะครับ เขาโพ นะครับ เขาว่าตรงนี้จะมีปั๊มนะครับปั๊มอยู่ตรงกลาง ระหว่างทางไปและกลับนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เขาโพแล้ว โอ้รถเสียหลักครับ เพื่อนๆครับ นี่ขับระวังด้วยนะครับ รถพี่สิบล้อ เสียหลักครับตูปั่น อ่าเขาโพครับผมเข้าไปชมดูครับ ปั๊มพีทีครับ อยู่ตรงกลางครับเป็นปั๊มที่แปลกครับ ปั๊มที่อยู่ระหว่างเส้นทาง
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
จะลงใต้แล้วก็ทางขึ้นกรุงเทพนะครับ
เลี้ยวซ้าย
เออก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรา นี่ครับ อ่านี่คือเขาโพครับ ปั๊มพีทีเขาโพครับผม เออแปลกดีครับ อยู่ตรงกลางจริงด้วย นะครับ
อีกสองร้อยเมตรวิ่งตรงต่อไปยัง
นี่ครับเพื่อนๆครับ ปั๊มพีทีครับ เขาโพครับ ก็เป็นจุดแวะพักนะครับเข้าห้องน้ำได้มีปั๊มพีทีบริการครับ มีของกินมีร้านกาแฟครับผม นี่เราก็เข้าห้องน้ำเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวจะออกเดินทางนะครับ นี่ครับมีคาเฟ่ด้วยครับผม ติดกับห้องน้ำเลยครับ บรรยากาศครับ ปั๊มพีทีเขาโพครับเป็นปั๊มที่แปลกครับ อยู่ระหว่างทางกลับกรุงเทพกับทาง ที่จะ ไปชุมพรได้นะครับ ครับเพื่อนๆครับ ป้ายข้างหน้าครับ เขาเขียนว่ายินดีต้อนรับสู่จังหวัดชุมพร ประตูภาคใต้ครับผม นะครับจากจุดเริ่มต้นเรานะครับ ประมาณสี่ร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับ ก็ออกจากบ้านประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงครับ เนี่ยครับต้องนับถือนะครับพี่ๆที่เขาขับรถใหญ่กันนะครับ ไม่ว่ารถสิบล้อนะครับรถพ่วงนะครับ บรรทุกของหนักด้วยนะครับ ขับก็ทางไกลนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ ทั้งร่างกายนะครับทั้ง ตัวรถนะครับต้องพร้อมทุกทุกทุกอย่างนะครับ รถพร้อมคนไม่พร้อมก็เท่านั้นนะครับ คนพร้อมรถไม่พร้อมก็เหมือนกันนะครับก็ไปไม่ถึงครับ นี่ผมนับถือเขามากเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างคันซ้ายมืออย่างเงี้ย ดูดิครับ บรรทุก ใส่รถด้วยนะครับ จะวิ่งเร็วก็ไม่ได้นะครับ อ่า ค่อยๆไป ประคองรถแล้วก็ประคองทรัพย์สินที่ขนของมานะฮะ ต้องใจเย็นด้วยนะครับ เยี่ยมยอดเลย โอเคครับ เราก็เข้าเขตชุมพรแล้วนะครับ ชุมพรนอกจากหาดทรายลีนะครับ ก็มีหาดทุ่งวัวแล่นนะครับ มีเสด็จเตี่ยด้วยนะครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับผม ข้อเสียก็แค่ลงใต้นี่ แล้วก็ช่วงนี้มรสุมเข้าด้วยนะครับ ฝนตกครับ นี่ข้อเสียครับ นี่เราก็ถึงแล้วครับ มื้อแรกครับ ที่จังหวัดชุมพรครับ มื้อแรกของภาคใต้เลยครับ ร้านลุยครับ ลุย ชุมพร นี่ครับ ลุยชุมพรครับผม อาถ่ายกับยายไหม นี่ครับ ลุยชุมพรครับผม นี่บรรยากาศครับ ชายหาดครับ ริม ริมเลครับ ริมเล ลุยชุมพรครับผม อันนี้น้องสุกัสอยู่ไหนแล้วครับเนี่ย จังหวัดอะไรคะ
ชุมพร
จังหวัดชุมพรเหรอคะ โอเค วันนี้จะกินอะไรคะ ตั้งใจ ที่นี่มีปูปลาหมึก แล้วก็ปลากุ้งอร่อยๆค่ะ
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดนะคะ โอเค พร้อมยังคะ ที่จะไปกินค่ะ
ผมยุ่ง
ลุยค่ะโอเคค่ะ
อยู่ไรรถ